ปศุสัตว์เดินหน้าบูรณาการทุกภาคส่วน เข้มตรวจห้องเย็น ป้องกันการลักลอบขนเนื้อสัตว์เถื่อน นายมนต์สิทธิ์ ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี มอบหมายให้นายวิสุทธิ์ประกอบความดี รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นำคณะเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงาน ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่เก็บรักษา และจำหน่ายสินค้าปศุสัตว์ห้องเย็น เพื่อป้องกันการลักลอบนำเข้า และจำหน่ายเนื้อสัตว์ผิดกฎหมาย โดยการปฏิบัติการในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากพลเรือตรีรัฐศักดิ์ รักชื่น ผู้อำนวยการสำนักงานประสานราชการในภูมิภาคหน่วยที่ 2 กองทัพเรือ และรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดจันทบุรีฝ่ายทหาร นายสัตวแพทย์ชาติชาย ยิ้มเครือ ปศุสัตว์จังหวัดจันทบุรี เภสัชกรหญิงอารีวรรณ มหาธนรัตน์ เภสัชกรชำนาญการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากด่านกักกันสัตว์ ด่านตรวจประมง สำนักงานพาณิชย์จังหวัด ประชาสัมพันธ์จังหวัด และฝ่ายปกครองจังหวัดจันทบุรี ตรวจสอบสถานที่เก็บสินค้าปศุสัตว์ห้องเย็น สถานที่จำหน่ายอาหาร โดยตรวจสอบแหล่งที่มา เอกสารต่างๆ ได้แก่ ใบอนุญาตทำการค้าสัตว์หรือซากสัตว์ ใบเคลื่อนย้ายสัตว์หรือซากสัตว์ และใบรับรองให้จำหน่ายเนื้อสัตว์จำนวน 2 แห่งได้แก่ ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี สาขาจันทบุรี และห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัส สาขาจันทบุรี ผลการตรวจสอบไม่พบการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ พ.ศ. 2558 และพระราชบัญญัติควบคุมการฆ่าสัตว์เพื่อจำหน่าย พ.ศ. 2559 ในการนี้เจ้าหน้าที่ได้ให้คำแนะนำการดูแลสุขลักษณะที่ดี ในการรักษาความสะอาดสถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์ บริเวณตัดแต่งเนื้อสัตว์ ลักษณะส่วนบุคคล รวมทั้งระเบียบกฎหมาย การเคลื่อนย้ายซากสัตว์ การรับรองเนื้อสัตว์เพื่อการจำหน่ายให้ได้มาตรฐาน ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องปรามการกระทำผิดจากการลักลอบนำเข้า หรือจำหน่ายเนื้อสัตว์ผิดกฎหมาย เพื่อคุ้มครองผู้บริโภค ให้ได้รับเนื้อสัตว์ที่ปลอดภัย และสร้างความเชื่อมั่นต่อผู้บริโภค สมนึก วิสุทธิ์ ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดจันทบุรี ภาพข่าว สันหวัน โกกะอิน รายงาน